พ่อแม่มือใหม่โน้ตแพทเผยโฉมหน้าลูกน้อย หลังประกาศตั้งท้องลูกคนแรกคนแห่ยินดีสนั่น กลายเป็นเรื่องที่น่ายินดีไม่น้อยทีเดียวค่ะ หลังจากนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดเข้าพิธีแต่งงานกับโน้ตวิเศษไปเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีวิวาห์ไป ทั้งคู่ก็ต่างใช้ชีวิตแบบสามีภรรยาอย่างเรียบง่าย แต่หลายคนก็ต่างพากันจับตามองว่านางเอกสาวนั้นดูอวบอิ่มมีน้ำมีนวลผิดปกติทำให้หลายคนคาดเดาว่าเธออาจจะกำลังตั้งท้องอยู่หรือไม่ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้มีเบบีแต่อย่างใดแต่อย่างไรเธอกับสามีก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว เพราะอยากจะมีลูกมาก แต่ถ้าชัวร์แล้วก็จะมาบอกอีกทีนั่นเอง ซึ่งล่าสุดสาวแพทริเซียก็ไม่ปล่อยให้หลายคนรอนาน เพราะในที่สุดเธอก็ได้ออกมาเฉลยผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วว่า ตอนนี้กำลังตั้งท้องเป็นที่เรียบร้อย ด้วยการโพสต์ภาพเสื้อผ้าเด็ก พร้อมกับเขียนข้อความสุดเซอร์ไพรส์ท่ามกลางเพื่อนดาราและแฟนคลับที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีอย่างล้นหลามทีเดียว ซึ่งหลังจากประกาศข่าวดีเรื่องมีทายาทไปแล้ว เจ้าตัวก็ยังได้ควงสามีอย่างโน้ตวิเศษไปตรวจครรภ์ที่โรงพยาบาล และได้เผยให้แฟนๆเห็นโฉมหน้าของทายาทในครรภ์เป็นครั้งแรก โดยเธอยังได้ระบุแคปชั่นอีกด้วยว่า Thank you for all the kind message our little one already feel so loved ขอบคุณทุกๆท่านที่แสดงความยินดีกับพวกเรานะคะ ตื่นเต้นมากที่จะได้รับบทบาทเป็นคุณแม่มือใหม่ ท่ามกลางคอมเมนต์ของเพื่อนๆคนในวงการบันเทิงที่มาร่วมแสดงความยินดีอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน ส่วนด้านโน้ตวิเศษสามีของเธอก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอ พร้อมกับเขียนข้อความว่าขอบคุณทุกๆท่านที่แสดงความยินดีกับพวกเรานะครับ ตื่นเต้นมากที่จะได้รับบทบาทเป็นคุณพ่อและคุณแม่มือใหม่ but we are ready ซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปสำหรับสาวแพทริเซียในช่วงที่เธอเคยให้สัมภาษณ์เรื่องลูกว่ามีการปล่อยธรรมชาติตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วนั้น เธอได้กล่าวว่าเนื่องจากเธอและสามีอยากมีลูกมาก สุขภาพร่างกายพร้อมแล้ว ก็อยากจะมีเร็วๆ เพราะด้วยหนุ่มโน้ตเองสามีของเธอก็มีอายุมากแล้ว เลยค่อนข้างกังวลเรื่องมีลูกยาก โดยเธอยืนยันว่าไม่ได้มีการถือเคสสามเดือนแต่อย่างใด เนื่องจากมีคนมาบอกว่าท้องสามเดือนแรกโอกาสที่น้องจะหลุดมีสูงมาก ซึ่งเธอก็ยังไม่ได้มีการไปตรวจอย่างจริงจัง อยากให้ชัวร์ว่าท้องจริงๆแล้วจะมาบอกอีกที ส่วนเรื่องที่หลายคนเห็นว่าเธออวบอิ่มขึ้นในช่วงนั้น เธอกล่าวว่าเป็นเพราะเธอแกมเยอะ และช่วงนั้นก็ทานเยอะกว่าปกติ เลยทำให้เธอดูมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปนั่นเอง และไม่เพียงเท่านั้นในช่วงที่เธอได้ออกรายการสามแซบก็มีการถูกถามถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน แถมตอนนั้นก็ยังได้รับคำแนะนำจากเหล่าพ่อพ่อแม่แม่อย่างแอปทักษะออน หนุ่มกรรชัย และดีเจพุฒอย่างมากมาย แม้เธอจะดูประหม่าเล็กน้อยเรื่องการมีลูก แต่ก็มีกำลังใจในการผลิตทายาทขึ้นมาไม่น้อยเลยล่ะค่ะ จนในที่สุดตอนนี้หนูน้อยทายาทคนแรกของเธอกับสามีก็มาแล้ว ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมาก งานนี้หลายคนก็รอคอยให้เธออัปเดตพัฒนาการของเบบีไปจนถึงวันคลอดเลยทีเดียว และที่สำคัญหลายคนก็คงจะอยากเห็นบทบาทของการเป็นแม่อย่างสาว ในวัย ยี่สิบห้า ปีของเธอไม่น้อยอีกด้วยเช่นกัน